ผมไปแลกคลิปก็ตัดเนื้อตรงนี้ข้างหลังหูนี่ ออกสักขา2 นิ้วได้ ดึงให้มันมาติดกัน โยม UFO มนุษย์ต่างดาวก็ดึงหน้ามันมาติดกันมัน ถึงก็พอหน้ามันลบมาสมานแล้วก็กรีดตาให้มันเป็นรูปสระอีแล้วมันหลายเรื่อง ความสวยความงามอ๋อใช้เวลาหลายเดือนมานะใหม่ กี่เดือน แกทำอะไรกันไม่รู้ เห็นว่านั่นเห็นว่าไปพาล้างหูเลย งอไม่ทำที่เนาะ นั่นแหละ เรื่องความสวยความงามนี่เข้าใจแล้วเป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าพูดไปถึงในสมัยพุทธกาลเนี่ย เรื่องความสวยความงามก็มีเหมือนกัน อยากใครๆก็ชอบสวยชอบงาม พระมหากัจจายนะ แกเป็นพระที่มีเอตทัคคะหรือเด่นด้านที่ว่าแสดงธรรมโดยโยให้พิสดาร ก็คือหมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมโดยโย พอแสดงธรรมโดยโยแล้วพระที่นั่งฟังไม่เข้าใจ ต้องไปถามพระมหากัจจายนะแกจะสามารถอธิบายให้ลึกซึ้งได้ พระก็จะเข้าใจในเนื้อหาในอรรถธรรมะนั้น แต่อย่างหนึ่งเลย พระมหากัจจายนะเนี่ยก็เป็นพระที่มีรูปงาม มีผิวพรรณสวยเนียนผิวพรรณดังทองกาญจนา กาญจนาแปลว่าทอง ใช่ไหมล่ะกาญจนาก็ดีสุวรรณก็ดีแปลว่าทองเพ ที่นี่แกดูรูปร่างสวยงามแกเป็นผู้ชาย นะเราไปเห็นแล้วที่อินเดีย มันเป็นลูกครึ่งเปอร์เซียมาไม่รู้เป็นส่วนหนากษัตริย์โยห้ามจริง คนชายอะไรแต่ว่าโยห้ามนะเราไม่แปลกใจเลยว่าใส่ที่มีมาในพระไตรปิฎก ถึงที่นี่มันมีลูกเศรษฐีเนี่ย ไปเห็นพระเถระก็คือพระมหากัจจายนะเดิน พอไปถึงเห็นก็ว่าโอ้พระนี่โยสวยนักโยห้ามนักตะวันเราว่านะไม่ใช่สวย พระนี่โยห้ามนักแต่ว่าเราที่เอาเมียต้องเอาเมียให้งามพันพระนี้ ต้องเอาเมียให้สวยพันพระนี้ ว่าพระนั้น พอคิดพระนั้นกลับเปรตเลย พอคิดไม่ดีกับพระเถระ จากเป็นคนชายก็กลายเป็นคนหญิง พอกลายเป็นคนหญิงขึ้นมาในทันทีก็ตกใจวิ่งหนี ไอ้บรรดาผักพวกแต่ไปด้วยกันก็ สงสัยเลยว่าเพื่อนบ่าวเพื่อนชายเราไปไหนคนหนึ่งอะ หาไม่พบ ก็นึกว่าตายแล้วก็จัดงานศพให้ จัดงานศพบำเพ็ญกุศลเลยให้นึกว่าตายแล้วหาไม่พบ นะ ส่วนไอ้ชายหนุ่มนั้นที่กลับเพจนั้นก็ ไป ตามขบวนสินค้า หัวหน้าขบวนสินค้านั้นเห็นอยู่ห้าม ก็เลยเอาไปให้ลูกชายของเศรษฐีอีกที่หนึ่งลาว ก็ได้โยแต่งงานกันมีครอบครัวมีลูกสองคน ทีนี้โยมาวันหนึ่งไอ้ชายกับเปรตนี่ที่มีลูกสองคนเนี่ย มันเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยรู้จักกัน ก็เลยให้คนไปเรียกมา แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองคือใคร ว่าเองนี่คือลูกชายของเศรษฐีมาก่อน แต่ว่าไป คิดไม่ดีกับพระเถระ นะอันนี้เป็นกรรมนะไม่เกี่ยวกับพระเถระเป็นกรรมที่เกิดจากอกุศลจิต เพราะคิดไม่ดี ไปคิดกับพระเถระปนันก็เลยกลับเพศมาอยู่ตรงนี้มาเป็นคนหญิง ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว ถึงไอ้สามีที่เป็นเศรษฐีนู่นก็ตกใจกันเลยว่าเป็นเมียเราโยมมีลูกสองคนแล้ว เพิ่งมารู้ว่าเป็นไอ้เทืองมัน อ่ะ ใช่ไหมล่ะคนอินเดีย พันปลือกันแน่แล้วนี่แรงให้มันจัด ก็เรื่องมันดังขึ้นเลยทีนี้ก็ต้องไปถึงพระเถระ พระเถระก็เล็งเห็นว่าเกิดความเดือดร้อน นะเกิดความเดือดร้อนจากรูปที่สวยงาม ก็ตกลงก็ให้ ไอ้นั่นแต่กลับเพศนะไปขอขมาเราเป็นเพศดังเดิมนะไปเลี้ยงให้คนคว้างมันยังลูกสองคน ใครมันเชื่อระวังนี้นี่ เราก็ยังลูกยังผัวสองคนยังผัวแล้วก็ยังลูกสองคนคนชายยังผัวปลือเลี้ยงไม่เชื่อ นี่ในพระไตรปิฎก พอมาในปัจจุบันมันเป็นได้เป็น มันเป็นไปได้เป็นนะ พระเถระเล็งเห็นว่า ความสวยความงาม ความหลงในผิวพรรณรูปพรรณสันฐานเป็นของภายนอก ถ้าว่าเรามองให้มันลูลงไป จากชั้นผิวหนัง แหล่นี่เลยก๊อบ ก๊อบพอเวลาเขาตีพัดเพชรนั้นเขาโหลกหนังล่ะ นั่นถ้าจับเราโหลกหนังนั่นนาเล่ไม่ เนื้อแดงมัน เล่ไม่ได้ ไม่น่าอภิรมย์เหมือนเดิมแล้วเล่นก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้าว่าเล่นนุ่มๆก็กลัวทางหนังแต่ว่า ถ้าเล่นแก่ๆก็ลงหนังก่อน ถึงที่นี่พอลงหนังออกมาเล่แล้วมันเล่งามอยู่หรือไม่ล่ะ ไม่งามเลย นะแต่ว่ารู้เลยรู้กันต่างเป็นปลาไม่ต้องบอกก็ได้รู้แต่ว่ามันเห็นอยู่ว่างามนะบอกว่าไม่งามปรือใช่ไหมไอ้นั่นก็เลยแต่ภูมิปัญญาของแต่ละท่าน พระเถระก็เห็นว่า ในเรื่องความสวยความงามนี้ทำให้คนเดือดร้อน มาทีหลังลาว คนเห็นแกเห็นพระมหากัจจายนาเนี่ย เห็นแล้วนึกว่าพระพุทธเจ้าก็คือว่า รูปงามนั้นเหมือนกับพระพุทธเจ้าเลยนะ ทีนี้พระเถระก็คิดว่าเรานี่ไม่ดีแล้ว เรื่องความสวยความงามเรื่องรูปร่างเนี่ยเพราะไม่อาจจะให้ใครมาเปรียบเทียบตนกับอาจารย์ตนเองได้ เลยอธิษฐานในตัวเองนะมีรูปร่างที่อ้วนนะเป็นพระสังกัจจายเป็นพระเนี่ยที่เราเห็นกันนะ อธิษฐานให้เป็นรูปอ้วนนะเราก็จะไปขอโชคขอลาภกันนะ ไม่รู้ขอได้มั้งไหม นะก็จะไปขอกัน นะคือเตมาของพระสังกัจจายหรือพระมหากัจจายนา นะเกิดมาจากเรื่องความสวยความงามนะ จริงแล้วมันไม่ใช่แก่นสาร มันไม่ใช่แก่นสารเรื่องความสวยความงาม นะแต่ถ้าว่าเราไปยึดติดไปหลงอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่ได้ไปไหน นะเราก็ไม่ได้ไปไหนเรื่องความสวยความงามก็มองข้ามกันไปซะก่อน แต่ว่าบางทีก็เล้งว่ามองข้ามก็มองข้ามได้ยากเหมือนกัน นะเพราะเราก็เป็นปุถุชนคนธรรมดา แต่ก็อยากบอกว่าอย่าไปยึดติดแล้วก็จริงจังกับมันนักเร่ง เพราะสิ่งสำคัญมันคือเจตนาและอุดมการณ์ในการใช้ชีวิต บางคนว่าโอ้เราอยู่หน้าตาไม่ดีรูปไม่หล่อต้องไปทำโน่ต้องไปทำนี่อันที่จริงแล้วสิ่งที่มันจะดึงออร่าหรือว่าดึงความน่าสนใจของคนออกมา มันไม่ใช่รูปพรรณสันฐาน เราเห็นได้จากคนรูปโรหน้าตามองร้องเป็นคนดังเป็นจุดเด่นเป็นจุดศูนย์กลางของใครหลายๆคนก็มีขลุย เพราะเรานี่ล้วนเกิดมาจากความมั่นใจความเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากกว่า มาเพราะว่ามันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมามันเกิดพลัง เราก็มองข้ามเรื่องความสวยความงามนะเอาให้พองามไม่ต้องถึงขั้นว่าไปผ่าตัดเลยเนาะ บางคนหวังนี่ มีแฟนอยากมีแฟนว่า เอาใบหูนี่ตรงนี้นี่ เราไปเล่มาแล้ว ตัดใบหูนี่แล้วไปใส่กันในหมูกเมีย ใครเมียเอาเมียเนี่ยถ้าเมียไม่ดังเนี่ยต้องระวัง เดี๋ยวมันโคใบหูนางรำแล้ว นี่มันมองตัดมันนี่นี่เป็นมันปลาไหลแล้วไม้หูเลย เอามาใส่กันในดังมูเนี่ย นะเล่ความสวยความงามไม่หายก็ไม่ได้มันนำเราละ นะ นี่เรื่องความสวยความงามมันไปไกลเลยไปเอาครันถึงขั้นว่าคิดค้นยา ยืดอายุอะไรแล้วก็เรียกมณีแดง มณีแดงนะเป็นยาสกัดใจหนูตดลงว่าอายุยืนย่อนไว้ คนยอมเสียเบียร์เป็นพันล้านร้อยล้าน เพื่อจะรักษาความงามเอาไว้ แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนาบอกว่ามันไม่ยั่งยืน แบบปล่อยให้เป็นไปตามเรื่องตามราว ไอ้สิ่งสำคัญคือเจตนานะไอ้เรื่องความสวยความงามมันก็เป็นไปตามเรื่องตามราว เราก็ทำเรื่องของเราจิตใจ ดูสำคัญ รูปลักษณ์ภายนอกไม่ปักห้ามก็ได้แต่จิตใจมันต้องห้าม ในฐานะความเป็นชาวพุทธจิตใจต้องมาก่อน พระพุทธเจ้าตรัสไม่ว่าจะเป็นบัญญัติสิกขาบทหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย การที่พระองค์จะบัญญัติเนี่ยพระองค์ได้เจตนาผิด ไม่ใช่ฟังคนว่าพระนี้ทำผิดมีอาบัตินี้ปณีปณีต้องถามเจตนาก่อน เรามีเจตนาไหม บางครั้งเรื่องร้ายแรงแต่ไม่ได้มีเจตนา มันก็กลายเป็นเรื่องเบาเพราะนั้นเจตนาหรือว่าจิตใจนี่สำคัญ นะมาอยากให้ญาติโยมโฟกัสที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่รูปลักษณ์ภายนอกมันก็เป็นเครื่องบ่งบอกอะไรหลายอย่างก็จริงแหละ นะแต่ว่าก็อยากให้โฟกัสกันเรื่องจิตใจมากกว่าแต่วันนี้วันพระนะ เอาเรื่องความสวยความงามแล้วก็เจตนาหรือว่าการโฟกัสจิตใจ นำมากล่าวนำมาฝากให้โพงามโพงามโพได้ฉันเป็นเลยไม่ทัน เด็กกันเหนื่อยข้าวเที่ยงเด็กมากันวันนี้ครูพาเด็กมานั่งกว้างทำมายุกยิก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 นั่นเป็นธรรมชาติของเด็กนะแต่ว่าไอ้โมนีในอนาคตพาฉันมาวัดโบยุมตาเล่ พอได้รุ่นเก่านี่พลัดเปลี่ยนโลกคราบไม่แล้วโง่ไม่แล้วนะ อาศัยโมซูนี่แหละโมเด็กนี่แหละพาฉันมาวัดแต่ไม่รู้โมนีนั่งเป็นพระนำสวดมังในอนาคตทะเลสักคน มันอย่างนั้นมันต้องพลัดมันต้องส่งต่อกันปนีนะโยมเป็นธรรมดา ไม่ใช่แค่มันโยคำกว่าที่มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยพลัดซ้อนอาศัยก็เรียกว่าการส่งต่อนะพวกเด็กวันนี้แหละ ให้มันนั่งกว้างให้มันซึมซับไปทีละฮีดเอาละ วันนี้นำกำมากล่าวมากว่ากับพอสมควรแก่เวลา เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ในบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญมาขออนุอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลในหน้าที่การงาน คิดมุ่งหวังสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมและไม่ขัดต่อกฎหมาย ก็ขอให้สำเร็จทุกประการโดยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ต่อไปตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำ